ข้อสงสัยของมือใหม่ ข้อสงสัยหนึ่งที่พบบ่อยๆในบรรดามือใหม่ คือ เวลาได้อ่านได้ฟังครูอาจารย์หลายท่านพูดถึงเรื่องต่างๆ แล้วแต่ละท่านใช้ภาษา คำพูด คำเรียก ที่ต่างกันไปบ้าง ทำให้มือใหม่สับสนว่า สิ่งที่ครูอาจารย์พูดนั้นคืออะไร เหมือนกันหรือต่างกัน หรือฟังแล้วสับสนว่าเราจะต้องทำหรือฝึกฝนอย่างไร เพื่อให้ได้ผลลัพธ์อย่างที่ครูอาจารย์ท่านกล่าวไว้ ผู้จัดทำมือใหม่หลวงพ่อเทียนขอให้แนวทางไว้ ดังนี้ การใช้คำหรือการใช้ภาษาของแต่ละบุคคล แต่ละครูอาจารย์ ก็อาจจะมีคำเรียก คำพูด ที่ต่างกันไปบ้าง แต่สื่อถึงความหมายเดียวกัน เช่น บางท่านพูดถึงคำว่าดูกาย หรือเห็นกาย หรือรู้กาย หรือดูกายดูใจ ดูกายดูจิต เห็นกายเห็นจิต รู้กายรู้ใจ และอื่นๆ ซึ่งคำทั้งหลายเหล่านี้สื่อความหมายเดียวกัน ก็คือ การมีสติระลึกรู้ในแนวทางสติปัฏฐานนั่นเอง ถ้าเป็นมือใหม่ในแนวทางของหลวงพ่อเทียน ไม่ว่าครูอาจารย์จะเรียกว่าดูกาย หรือเห็นกาย หรือรู้กาย หรืออื่นๆ เราก็อาจจะสับสนได้ว่ามันคืออะไร แล้วต้องฝึกอย่างไร มันเหมือนกันหรือต่างกันอย่างไร เป็นต้น คำแนะนำ คือ ให้จำไว้เพียงว่า ไม่ว่าครูอาจารย์จะใช้คำพูดหรือคำเรียกว่าอย่างไร สิ่งที่ผู้ฝึกฝนในแนวทางหลวงพ่อเทียนต้องฝึกฝนก็ใช้วิธีเดิมๆ หรือแนวทางเดียวนั่นแหละ ก็คือการฝึกความรู้สึกตัว หรือจะเรียกว่าฝึกเจริญสตินั่นเอง เพราะฉะนั้น บางทีเวลาฟังคำสอนของครูอาจารย์หลายท่าน เช่นครูอาจารย์พูดถึงการดูกาย หรือเห็นกาย หรือรู้กาย หรือการรู้กายเคลื่อนไหว รู้ทันใจนึกคิด หรือให้เป็นผู้เห็น อย่าเข้าไปเป็นผู้เป็น หรือเห็นมันร้อน อย่าเข้าไปเป็นผู้ร้อน เห็นมันโกรธ อย่าเข้าไปเป็นผู้โกรธ หรือดูความคิด เห็นความคิด แล้วอย่าเข้าไปเป็น อย่าไหลไปตามความคิด อย่าเข้าไปอินกับมัน หรือเมื่อเห็นความคิด แล้วความคิดก็จะดับลง หรืออื่น เมื่อได้อ่านได้ฟังประโยคเหล่านั้นแล้ว มือใหม่อาจจะเกิดสับสนหรือเกิดงงขึ้นมาว่า แล้วที่ครูอาจารย์พูดเรื่องเหล่านั้น เราจะต้องทำอย่างไร เพื่อให้ได้ผลลัพธ์แบบที่ท่านกล่าวไว้ ผู้ฝึกฝนมือใหม่ก็ไม่ต้องสับสน ให้จำไว้เพียงว่า ไม่ว่าครูอาจารย์จะสอนอะไร บอกเล่าสภาวะอะไร ก็สื่อความหมายเดียวกัน คือสิ่งที่มือใหม่ต้องทำก็คือการเพียรฝึกเจริญสติ หรือที่เรียกว่าฝึกความรู้สึกตัวนั่นแหละ วิธีเดิมๆ วิธีเดียวกันกับที่เราได้เรียนรู้มา หรือบางท่านสงสัยว่า ทำไมฝึกแล้ว แต่ยังไม่ได้ผลลัพธ์แบบที่ครูอาจารย์บอกไว้ เช่นเห็นความโกรธ แต่ความโกรธก็ยังไม่ดับไป หรือเห็นความคิด แต่ความคิดก็ยังไม่ดับเป็นต้น คำแนะนำคือ ให้มือใหม่พิจารณาทบทวนดูว่า เราได้ลงมือฝึกฝนอย่างถูกต้องและต่อเนื่องสม่ำเสมอหรือไม่ หากฝึกอย่างถูกต้องแล้ว สิ่งใดหรือสภาวะใดที่ครูอาจารย์บอกเล่าไว้ แต่มันยังไม่เกิดขึ้นกับเรา ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเรายังฝึกไม่ต่อเนื่องมากพอ ไม่สม่ำเสมอมากพอ สติจึงยังไม่แข็งแรงมากพอ ก็ให้เพียรฝึกฝนต่อไป ขอย้ำว่าสิ่งที่มือใหม่ต้องทำก็มีแค่ ข้อหนึ่ง ฝึกฝนเจริญสติอย่างถูกต้อง และข้อสอง มีความเพียรที่เหมาะสมต่อเนื่อง แล้วผลลัพธ์มันจะค่อยๆพัฒนาขึ้นให้เห็นได้เอง